สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องแฟนรายการช่องนี้ผีดุกว่ามาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ใน
ผีดุกว่า ครับพยายามพยายามที่จะเฮ็ดคลิปให้มันเร็วนะครับเพื่อเพราะว่าหลังจากเขาปล่อยคลิปที่แล้วไปพี่น้อง
ครับ กระแสดีได้เฮีย
ครับครับเพิ่นมักแนวนี้
แมน
เพิ่นมักของจริง
มักของจริงนะมาเว้าสู่กันฟังเนาะในในรายการโสข่าวฮอตตอดข่าวดังนะครับนี่เป็น
<laughs> ครับ ครับผม
อี พี ที่สองเทปที่สองครับ
ครับข่าวที่กำลังเป็นประเด็นในโซเชียลนะครับในหน้าฟีดข่าวต่างๆมาบอกพี่น้องฟังมาวิเคราะห์ในแบบบ้านๆนะแบบความเห็นบ้านๆอ่า <laughs> ครับ
ครับ แมนแมนแมน ครับ แมน ครับ บ้านบ้าน นักวิชากวนนักวิชาเกิน
อย่างข่าวแรกนี่คือข่าวการทำทารุณกรรมนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าที่กำลังฮอตกันตอนนี้ก็คืออ่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับเราซื้อฝ้า
อ่า ครับ
นะ
หมอฝ่า
ฝ้านี่ได้ไปอาศัยอยู่กับอ้ายกับแฟนอ้าย
อ่าอ่า
ตั้งแต่น้อยนะครับประมาณสิบห้า
ครับ
สิบหก
เอาไปอยู่น้ำ
ครับเสร็จแล้วอ้ายนี่ก็เลิกกับผู้หญิงคนนี้
อ่า
อ่าเพิ่นซื้อเจ๊กั้งเนาะ
เจ๊กั้งครับ
เลิกกันแล้วแต่ว่าน้องนี่ยังอยู่น้ำยังอยู่น้ำเจ๊กั้ง
บ่เอาน้องกลับมานำ
เอ่อคือเพิ่นว่าฮักคือแม่ฮักเจ๊กั้งนี่คือแม่
อืมก็เลยอยู่นำเจกังต่อ
ก็เลยอยู่น้ำแม่นครับ
ครับอ่ะ
อ่าแรกๆก็ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คือก็ไปเรียนหนังสือไปหยังแต่ว่าต่อมาก็เซาเฮียนเพราะ
ส่งเสีย
ครับส่งเสีย
เจ๊กั้งส่งเสียอ่า
คือหัวเพิ่นบ่ดีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาซอยงานบ้าน
ครับ ครับ
ทำความสะอาดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหมานี่บ่สามสิบตัว
โอ
แมวอีก้หลายนะครับ
แมนแมนแมนเห็นข่าว
แต่ว่ากลายเป็นว่า ช่วงหลังๆมานี่ ถ้านายฟ้านี่เราเฮ็ดทำความสะอาดบ่เรียบร้อย
อ่า
อย่างขี้หมาเลอะเทอะนี่
ครับ
เจ๊กั้งให้เรากินเนี่ย
นั่น
กินขี้หมา
โอ้โห
หมอนี่ก็ย่อม
ย่อมกิน
<laughs> ย่อมกินเออแมวขี้เลอะเทอะก็กินหมาเหี่ยวเลอะนี่ก็ให้เลียเอาหลอดดูดดูด
โอ้
โอ้
โอ้พี่น้อง
นะครับก็คือคนคือเคยน้ำกันได้นะครับที่นี่แต่มันก็แปลกที่ว่า
คือสภาพ เป็นหยังฝากคือบ่ย่อมหนี
ในฟ้านี่ อ่า
อ่า
บ่หนีแถมปกป้อง
ปกป้องพร้อม
ปกป้องคือบ่เป็นหยังดอกคันว่ามีไผเห็นห้อยบาดเจ็บห้อยแผลเนาะ
อืมอืมอู้เห็นสภาพแล้ว
หมอก็ หมอก็ว่ารถล้มตัวนะตัวปก้ป้องเจ๊กั้ง
โอ อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายล่าสุดนี่อ้ายมาเห็นนะครับอ้ายมาเห็น
อืม อืม
ใส่เห็นสภาพน้อง
เป็นข่าวกันซะ
ครับ
ครับ
บ่จักปากบวมตาปิดนะครับหูฉีก
ปากแหว่ง
แมน
ฉีก
ครับแขนหัก
ถือตีนั่นน้ำ
ตีหำ
<laughs> ตีหำพร้อมมา
<laughs> อ้ายก็เลยพาน้องหนีอ่าน้องลากามาแจ้งความนะครับ
โอ้ย พาพาน้องมาแจ้งความ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่ง อ่าพิธีกรรายการหนึ่งถามว่า สร้างบ่สร้างเจกังบ่บอกบ่สร้าง
อืม
เออเป็นเรื่องแปลกเขาก็อยากถามนปันว่าฐานในทางความเสื่อทั้งบุญทั้งกรรมทั้งผ่านนี่เสียอธิบายเรื่องอันนี้ได้จังไหน
มัน เพราะว่ามันมันก็เกี่ยวข้องทั้งทั้งทั้งกรรมที่เคยเฮ็ดร่วมกันมาก่อน
อืมเขาต้องมีเวรมีกรรมต่อกัน
บ่ว่าสิเป็นแม่นมีเวรต่อกรรมมีเวรมีกรรมต่อกัน
อ่า
อาจจะเป็นชาติที่แล้วหรือจังได๋เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่านี่นี่มันเกี่ยวข้องกันผู้เจ้าเพิ่นบอกว่าอ่า
ครับ ครับ
เกี่ยวข้องกันก็มาเจอกันมาพ้อกันคนเฮานี่เฮ็ดกรรมนำกันมาร่วมกันมามาเบิดน่ะบ่ว่าผมเฮียเออมาพ้อกันนี่คือทำกรรมร่วมกันมาก่อนอาจจะเป็นพี่เป็นน้องอาจจะเป็น
อ่า อ่ากรรมดีก็มาเฮ็ดดีนำกัน
ดีก็มาเฮ็ดดีนำกัน
อ่าคันเฮ็ดบ่ดีก็มาเอาคืนกัน
ก็ ซัวเคยอาฆาตเคียดแค้นกันก็มาเอาคืนกัน
ครับ ครับ
อ่าโดยที่บ่ยอมลดยอมยอมอภัยให้กันเนี่ยคือก็ต้องมามาใส่กรรมเพิ่นว่า
แม่
อ่านายหมอฟ้านี่อาจจะแบบ
เคยเฮ็ดเขามาก่อน
เคยเฮ็ดเขามาก่อนอะไรประมาณนี้นะตามที่วิเคราะห์ในเรื่องของของกรรมนะครับอาจจะประมาณนั้นแหละครับเพราะว่ามันก็ปกติคนคนเฮาเนาะ
อ่า ครับ ครับ อ้าวเขาเคยเห็นข่าวเนาะนายจ้าง
ขนาดนี้แล้วเออ
นายจ้างทำลายลูกจ้างนี่ลูกจ้างมีสองอย่างหนีครับเอาขึ้น
อืม
แม่นบ่ครับ
บ่ฆ่าทิมกับบุญนะแม่นบ่ล่ะ
เอ อพวกพวกลูกจ้างขานายจ้างนี่บ่อึด
คือเคยเห็นเคยเห็นข่าวข่าวอ่าลูกจ้างต่างดาวต่างดาวเออ
แม่นครับ ถ้ารุ่นแบบนี้ละ เขาก็เอาขึ้น
ฆ่าทิม
ครับ
ผู้หญิงก็ข่มขืนก็มีเออนี่นี่คือเอาเอาคืน
แม่น ครับ
เออ
เพราะนั้นแล้วเนาะคนเฮานี่ให้เฮ็ดดีต่อกัน
ครับ
บ่ว่าสิในสถานภาพใดเพราะว่าเวรกรรมมีจริงเฮาเคยเฮ็ดเขามาจากนี่เขาก็เฮ็ดเฮา
อืม ครับ ครับ
นะมันก็จองกรรมจองเวรกันบ่มีที่สิ้นสุด
ดีสุดก็คือการอภัยให้กันนะครับอภัยให้กัน
ครับผม อ่า
นะครับนะนั่นแหละคือข่าวแปลกๆแน่นอน
ก็เฮาเฮาเฮาก็ติดตามต่อไปนะครับว่าคดีความสิเป็นไงแต่ว่าเขาบ่ให้ประกันเด้อบ่ให้เจ๊กั้งประกันเด้อ
<laughs> ครับ ว่ามันสิ นั่น
จับแล้วอ่ะก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นการทำทารุณที่ที่โหดร้ายนะครับ
โอเค ก็รับ คือคือกรรมที่เฮ็ดในชาตินี้ก็คือกรรมใหม่ก่อกรรมใหม่
แม่น ครับ
นะเจ๊กั้งก็ได้รับผลกรรมแล้วก็คือติดคุกแม่นบ่
ครับ อืม
นะครับว่าข่าวมา
มาอีกข่าวหนึ่งนะครับอันนี้ข่าวการเมืองที่เฮ็ดให้
อืม อืม
คนที่แม้แต่คนที่เคยเชียร์รัฐบาลนะครับก็เริ่ม
อ่าอ่า
<laughs> อวยเพราะว่ามีการลดโทษให้กับนักโทษคดีคอร์รัปชันคือสำคัญคือคอร์รัปชัน
นักโทษการเมือง นั่น นั่นนั่น
การเมืองอย่างอื่นว่าความเห็นบ่ตรงยังยังอีกยังเพราะว่าแต่นี่คือคดีคอร์รัปชัน
อืม ครับ
แล้วคอร์รัปชันไว้หน่อยๆนะครับเป็นหลักพันล้านหมื่นล้าน
น่า น่า นั่นล่ะ
ปรากฏว่า ศาลพิพากษาจำคุกแต่ห้าสิบปีแต่ว่าเอาไปเอามามันสิบ่บ่พอสิบปีเพราะว่าลดตลอด
อืม อ่า ลดโทษ
ปีหนึ่งนี่ลดสามเทือสี่เทือเนื่องในวันสำคัญต่างๆนะครับถามว่าแบบนี้คนซัวคนทุจริตโกงกินผู้ใดมันสิย้าน
เมืองไทย เขาสิย้านความชั่วบ่แม่นบ่
แม่นบ่ อ่าติดคุกสิบปีแต่ได้ไปเสวยสุขเงินพันล้านหมื่นล้าน
นั่นติล่ะ
ไผก็อยากเฮ็ดแม่นบ่ครับแล้วก็ถามว่าคนมีตังอยู่ในในคุกนี่บ่ได้ลำบากเด้
บ่บ่ได้ลำบากนะครับคนรวยติดคุกบ่ลำบ่ลำบากนะพี่น้อง
บ่ได้ลำบาก เออมันมีหลายวิธีจ้ะนะครับเห็นพวกที่เขาเคยติดคุกแล้วเขามาเว้า
เออ อ่า อ่าเด้อ
นะครับออก YouTube แน่ออก TikTok แน่
อ่าอ่าอ่า
นะครับมันมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่คนภายนอกมองบ่เห็นนะว่าเขาอยู่จังได
ผมคิดพ้อเสียเสือดำ
อ่า
<laughs> นั่นน่ะนั่นล่ะ
นะครับ อ่ายังเสี่ยเปรมชัยนี่
เออ
เพิ่นก็ถูกพิพากษาจำคุกคดีเสือดำเนาะ
อ่า
สองปีสิบสี่เดือนอืมแต่บาดนี้ปรากฏว่าเมื่อมา
ครับ ไปขึ้นศาล
เมื่อขึ้น <laughs> ปิดตามาเด้อปิดตามา
<laughs> ทำตา บ่สำบาย
อ่าติดปิดตามาบอกโอ้ยแบบเจ็บตาจังสั่นจังสี่แรกอะขอบ่อยู่ขอไปอยู่โรงพยาบาล
<laughs> เออ จังสันจังซี่ ครับ
เป็นสู่สำเร็จเด้สังเกตบ่คนดังผู้มีอิทธิพลคนรวย
นั่นละ เขา
เวลาติดคุกแล้วเพิ่นสิปล่อยโลด
เขามีปองมีแปลวออกแล้วด้วยอำนาจของเงินเออประมาณนั่นล่ะครับ
อ่าเขาก็สอนกันบอกกันครับบอกกันคนหูกฎหมายนี่ละบอกกัน
ครับ ครับ
อ่า
นะ
เสร็จแล้วตอนไหนยังบ่พ่อยังสิขอ
ใหญ่มากกรุงเทพนี่
ย้ายมาอยู่กรุงเทพอ๋อก็ย้ายเมื่อบ้านใส่มันแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> บางคนก็ยอมรับบ่ได้นะรับบ่ได้มันมันขาบเกี่ยวกันมันมันหมายถึงว่านักการเมืองผู้มีอิทธิพลคนใหญ่คนโตคนรวย
มัน คนรวย คนอ่าอ่า
มันมีอภิสิทธิ์อีหลี
และถามถึงพ่อใหญ่ศรีตาสาบ้านเฮาล่ะแต่ไปติดคุกบ่ได้
อ่า สิเฮ็ดจังซี่ได้บ่ นะครับอ่ามีบ่ลดโทษแบบนี้
บ่มีสิทธิ์ ครับ
ถามว่าติดคุกไปบ่ถึงปีเป็นนักโทษชั้นดีแล้ว
อืม
ไผเป็นคนเซ็นรับว่าดีบ่ดีมันอยู่หม่องใด
กันนั่นติล่ะมันมันเป็นความเหลื่อมล้ำของชนชั้น
แม่นบ่ ครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นความเป็นจริงในสังคมที่เขาสัมผัสได้
บ้านเฮาต้องแม่น มันก็เลย
ถามไผไผก็ก็ฮู้
ครับ
นะ
ที่นี่ประชาชนมันมองจังได๋ล่ะ
มันมันเคยว่ามันมันเสียศรัทธา
มองบ่ดีอะ เสียศรัทธา
คือความภาคภูมิใจในบ้านเมืองในรัฐบาลในข้าราชการมันมันเบิด
เออ เบิด
บ่ว่าสิบายไปหน่วยงานใดกระทรวงใดมันก็มีเรื่องแบบนี้ทั้งนั้น
ถ้าแม่น ถ้าแม่นประเทศอื่นกฎหมายเขาเข้มแข็งอยู่เลยเจ้าผิดเท่าใด
ครับ คือยังคือยังได้ยินข่าวว่าข่าวมีค่ายทหารเนี่ยให้ให้ทหารเกณฑ์ซอยตัวเอง
เอ้า <laughs> มีบ่
แต่ว่าเพิ่นก็ออกมา
เออ
เพิ่นระดับสูงเพิ่นก็ออกมาว่าบ่แม่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
โอ้
<laughs> คือเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับพี่น้องบ้านเฮามันจะไปหยังก็บ่ฮู้
เออ
มักรวย
ตัวเจ้าของ
อ้าวคือยังลอตเตอรี่
เออ
บ่มีขายเกินราคาไปได้ยินกับหัว
เออ
จะย่างออกไปนี่เห็นคนถือลอตเตอรี่มันเกินเบิดก็บอกว่ามันบ่มี
สิจับก็บ่ได้ แม่น
อ่าไม่จักสิตัวไปก็ได้
เอาก็เอาซื่อๆซะผมเห็นข่าวอันเดี๋ยวหลังเลือกตั้งอบต
อ่า
แล้วมันมันออกข่าวช่องหนึ่งเพิ่นเฮ็ดแบนเนอร์ออกมาแปะ
อืม
แถลงข่าวว่าไม่พบการทุจริตในการเลือกตั้งอบตหกสี่
<laughs> เออ เออ
โว้ยว่าซั่น
คือคือ
อยากหัว
กกตกับจักมีเฮ็ดหยังนะครับถ้าว่าถ้าคนมาลองเอ่อเพราะมีมาลองแล้วก็มีการไอ้พวกที่ถือลองเองนี่บอกว่าโอ้ย
<laughs> อยู่
เสียเงิน
อยู่ห้วยขะยุ่ง
อืม
ยิ่งกกต
อืม
ฐานที่มาถ่ายรูปเอาตอนเพิ่นแจกเงิน <laughs> ถึกยิ่งครับกกตอยู่บ้านผม
เออ
มือนับคะแนน
อืม
กระดึกยิ่งคือกัน
อืม
ส่งโรงพยาบาลน่ะ
เออบ่มีข่าวดิบ่ดี
บ่ปิดข่าว
เออนะครับนี่ล่ะนี่
ครับ เป็นตานาย
นี่คือมันเป็นนิสัยคนไทยบ่หรือจังได๋ <laughs> นิสัยเชียงเมียงนิสัย
แก่แก่บ่หาย
บ่ เคารพต่อกฎหมายความถูกต้องเออมันมันซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่บ่ดีเด้
ครับ มัก มักเย้ยกฎหมายมักท้าทายกฎหมาย
อ่า ครับ อืม
คล้ายๆว่ามันบ่ศักดิ์สิทธิ์พอหรือจั่งใดเนี่ย
แม่นคือพวกนี้เขามั่นใจว่าเงินซื้อความยุติธรรมได้
แม่น
อ่าเฮ็ดผิดหยังก็สร้างถ้าเงินเจ้าถึงแม่นบ่บอกเลยมันมันมันไปได้หลายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เว้าแล้วมันสิพ่วงไปหลายเด้อนี่
<laughs> อ่าบอดบอดบอด
วัดอ่า
<laughs> หาบ่พอ
นั่นติล่ะ
เออมันทุเรศนะครับพี่น้องเฮาจังสิคืออย่างอื่นประเทศไทยมันดีเบิดแต่มันเสียหม่องนี่ล่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้องเฮาถ้าบ่
อย่ามีเรื่องมีเล่าเด้อ
มันว่าบ่จำเป็นจะไปมีเรื่องมีราวไป
<laughs> อย่ามีเรื่องมีเล่าเด็ดขาด
อย่าให้ถึงคุกถึงศาลถึงตารางมันมันจังซี่ล่ะมันยาก
อ่า คือมีแต่เสียกับเสียคนทุกข์เนี่ยเขา
มีแต่เสียครับ ครับ
บ่จักสิเอาทั้งใดแน่
อืม
อ่าจะคมจะเข็งจะบีบเอาทั้งใดแน่นะครับแค่แน่แต่คนรวย
สองโรงที่บ่อยากขึ้นก็หนึ่งโรงพักสองโรงพยาบาล
อืม โรงพยาบาล ครับ
อย่าไป <laughs> แต่ว่าจำ
เอาเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะโอเค
มาเรื่องกีฬาเบิ่งไปไหนพรีเมียร์ลีกเอ้ยอ่าแชมเปี้ยนลีกไปไหน
อ่ะ สรุปจบลงแล้ว จบลงแล้วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือได้สิบหกทีมเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับกับ
อืม อ่า เขาเรียกว่ารอบก่อนรองบ่
รอบสิบหกทีม
อ่ารอบสิบหกทีม
มันยังมีแปดทีม
อ๋อครับ
อีกอยู่นะครับซึ่งในในกลุ่มกลุ่ม A นะฮะในกลุ่ม A ก็มีแมนซิตี้ครับมาที่หนึ่งนะครับเปแอสเชมาที่สอง
อืม อ๋อ
ในกลุ่ม A นะคือเขาเขาสองทีม
อ่าครับ อ่าอ่าเอาเอาแต่กลุ่มเอาแต่ภูเขาก็ได้
อ่าแมนซีกับเปแอสเชกลุ่ม B กลุ่ม B ลิเวอร์พูลอ่าทีมผมเชียร์
ห่วยอันหกหกหกเม็ดชนะเบิดนี่
นี่ก็เชียร์ สีบอกให้ฟังเป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่ชนะหกนัดรวด
อ่า อือฮึ
ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม
อ่า
ทีมแรกในเกาะอังกฤษ
ครับ
สิบแปดคะแนนครับ
ฝีมืออีหลีนะครับปีนี้ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมาเจ๋งอีหลี
ฝีมือฝีมือติดเก่งติดเก่งหงแดงติด ติดเก่งนะแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับที่สองในกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม C มีอาจักนะครับอาจักสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับหนึ่งสอง โอ้
บาร์ซ่าตก
อายักนี่ก็บ่ธรรมดาเลยหก
อืม อ่าเชื่อกัน
หกนัดรวดคือกัน
เออหกนัดรวด
นะครับ กลุ่ม D นะมาดริดกับอินเตอร์นะครับเขา กลุ่ม E นี่บาเยิร์นอ่าบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับหกนัดคือกัน
อ่าเบนฟิก้า
เบนฟิก้านะครับหนึ่งสอง
บาร์ซ่าตก
กลุ่ม F นะครับ <laughs> บีแดงกับบียาเรอัลนะครับเขาที่หนึ่งกับสองนะครับ
อืม
กลุ่ม G ลิวกับอาบีซาบวก กลุ่ม H นะครับยูเวนตุสอ้าวเชลซีแชมป์เก่า
อ่า
ไหนที่สอง
ครับ
ซึ่งนะครับในการพบกันครั้งต่อไปในรอบสิบหกทีมนี่มันก็มีเงื่อนไขคืออ่า
ลีกเดียวกันห้ามเจอกัน
ลีกเดียวกันห้ามเจอกัน
อ่า
อ่าแล้วก็กลุ่มเดียวกันในรอบแบ่งกลุ่มห้ามเจอกัน
อ่าฮะ
อ่าซึ่งการจับสลากแบ่งกลุ่มที่ที่มีขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องแฟนบอลนะครับก็ติดตาม
ครับ คือคือ ถ้าทีมใดมาที่สองสิไปเจอ
ก็สิเจอที่หนึ่งอ่าอ่า
ที่หนึ่ง ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก
ครับ
แต่ถ้าผู้ใดมาที่หนึ่งไปเจอที่สองก็ง่ายลงง่ายง่ายกว่านะครับ
แมน แมน ครับครับประมาณนั้นนะครับ
ก็
ติดตามผลการจับสลากวันจันทร์นะครับว่าไผสิพ้อไผไผสิเจอไผ
นะ ว่า คือ ปีนี้หงส์สิได้รุ่นทั้งสองถ้วยบอ
อ่า
นะครับ
อ่า
แต่ว่าพี่เมเลเนี่ยก็เชลซีแห้งอีหลีแห้งบ่ตกกันกันนานารุ่นอยู่
คือคือที่ที่เขาวิเคราะห์กันนะกูรูทั้งทั้งอ่าสายข่าวทั้งเมืองนอก
ครับ
เขาว่าสามทีมจากเกาะอังกฤษนี่มีสิทธิ์ลุ้น
อ่าแม่นแม่นแม่นนะครับเพราะว่า
มีสิทธิ์ลุ้นไว้
ว่ารู้สึกว่าโค้งเส้นโค้งว่ามาดี
แต่ แต่บ่มีแมนยูเลย
อ่าแม่ ความเดี๋ยวละคือความคงเส้นคงว่าเขาเบิงเขาเบิงความคงเส้นคงว่า
เออเออเออ
นะครับแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลนี่เขาคงเส้นคงว่าแต่ว่าแมนยูยังผีเข้าผีออกนัดดีนัดบ่ดีนะก็ตกไป
ครับ อ่าอ่า แน่น เอาถ้าเบิ่งว่าโค้ชใหม่เพิ่นรังนิกนะครับ
อ่า
เขามาสิบริหารจังใด
ก็อยากให้ผีเอ่ออยากให้ผีแดงเนี่ยขยับขึ้นมาเนี่ยคือมันต้องสูสีมันจะมวน
นายมันจังม่วน
คือแต่มันหลุดห่างเนี่ยเว้าเย้ยมันกับบ่มวนปานใด
คือคือจังคือจังเฮาสิแซวกันในเฟซเฮาสิมันก็บ่ม่วนคล้ายๆว่าอุ้ย
แน่ ครับคือคือคือทั้งแฟนผีแดงเองเขาก็ช้ำใจอยู่แล้วเขาจังสิไปซ้ำให้หยังอ่า
แม่นก็บ่กล้าก็บ่กล้าแซวกล้าหยังนั้น
อ่าครับผม
เออก็ว่าแล้วล่ะ
อ่า ครับ
รอรอให้ผีฟื้นก่อนฟื้นไข้ก่อนครับ
แมนเอาสำหรับสรุปข่าวมื้อนี้นะครับกับ
เอาเอาซ้ำนี่เนาะพอเว้านัวหัวม่วน
ครับแมน ครับพยายามจะเอ่อเฮ็ดคลิปให้เร็วนะครับ
สามข่าว ครับ
เอ่อมือต่อมือแห่งดีเพราะว่ามัก
อยากได้ยังสั่นล่ะ
หัวพี่น้องมักอหยังสดๆแบบนี้
อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
อ้าว
สำหรับมื้อนี้นะครับโสข่าวฮอตตอดข่าวดังกะ
ถ้ามัก
มักก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนี้ผีดุกว่าสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ